ตอนที่สี่มะกอกล่าเข็มขัด ณ สนามมวยกลางหุบเขา จังหวัดเพชรบูรณ์ เสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วเวที มะกอกสอบพิฆาตจากระยอง กลับมาเพื่อล่าเข็มขัดแชมป์คืนจาก มะขาม หามัดซ้ายน็อกสลบ แชมป์จอมพลังแห่งแดนเหนือ ระฆังดังขึ้น ศึกเริ่มต้น มะกอกเดินหน้าด้วยศอกเต็มแรง มะขามโต้กลับด้วยหมัดซ้าย ทั้งคู่แลกหมัดและศอก ไม่มีใครยอมใคร มะกอกกระโดดเข่าลอย มะขามยกการ์ดรับไว้ทัน แต่มะกอกตามด้วยเตะก้านคอสุดแรง มะขามหมุนตัวฟันศอกสวนเข้าเต็มๆ เสียงคนดูเฮลั่น แต่มะกอกยังยืน แล้วมะกอกแทงเข่าเข้าลำตัว มะขามทรุดลงพื้น มะกอกไม่หยุด ต้อนมะขามจนติดมุม กรรมการเริ่มนับ หนึ่ง สอง แปด มะกอกรู้แล้วว่าเขาชนะ จึงชกอย่างมั่นคง ไม่ประมาท ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้น กรรมการชูมือ มะกอกชนะ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ เสียงเฮลั่นทั่วเวที เข็มขัดกลับบ้านที่ระยอง พี่ๆ ดูแล้วแนะนำใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามครับผม